กาญจนบุรีการนำเข้าส่งออกสินค้าชายแดนด่านเจดีย์สามองค์เมืองพยาตองซูคึกคักหลังเกิดการรบในพื้นที่เมืองเมียวดีชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจากสถานการณ์สู้รบระหว่างทหารเมียนมาและกองกำลังฝ่ายต่อต้านกะเหรี่ยงในเมืองเมียวดีซึ่งอยู่ตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่ล่าสุด วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ แห่งสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองทัพเพื่อประชาชน พี ดี เอฟ สามารถยึดค่ายผาซองกองพัน สองเจ็ดห้า ได้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นฐานทหารเมียนมาชุดสุดท้ายในเมืองเมียวดี ผลจากการสู้รบที่มีมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ผู้ประกอบการค้าขายชายแดนไทยเมียนมาในพื้นที่แม่สอดเมียวดีไม่สามารถนำเข้าส่งออกสินค้าจึงหันมาใช้ช่องทางด่านเจดีย์สามองค์เมืองพยาตองซูตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเพิ่มขึ้นเนื่องจากในพื้นที่นี้ไม่มีการสู้รบส่งผลให้เช้าวันนี้ที่บริเวณลานขนถ่ายสินค้าข้างวัดเจดีย์สามองค์บ้านพระเจดีย์สามองค์หมู่ที่เก้าอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีผู้ประกอบการส่งออกและนำเข้าสินค้าเร่งขนถ่ายสินค้าจากรถบรรทุกของผู้ประกอบการชาวไทยขึ้นไปยังรถบรรทุกผู้ประกอบการเพื่อนำสินค้าไปผ่านทางศุลกากรบริเวณหน้าด่านชายแดนไทยเมียนมาจนบริเวณลานถ่ายสินค้าแน่นไปด้วยรถบรรทุกใหญ่ที่สามารถขนถ่ายได้ไม่เกินวันละยี่สิบคันเนื่องจากพื้นที่ที่คับแคบไม่เพียงพอต่อจำนวนรถที่จะเข้ามาขนถ่ายสินค้าซึ่งกำลังเป็นปัญหาที่ผู้ประกอบการต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือเนื่องจากขณะนี้มีผู้ประกอบการทั้งเมียนมาและไทยต้องการนำเข้าส่งออกสินค้าจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องผลจากการสู้รบในจังหวัดเมียวดีซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างไทยเมียนมาในอดีต ขณะที่นายอ่องมานผู้ประกอบการชาวเมียนมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่เมืองเมียวดีส่งผลให้ผู้ประกอบการชาวเมียนมาหันมาใช้เส้นทางด่านเจดีย์สามองค์เมืองพยาตองซูในการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยเนื่องจากในพื้นที่ไม่มีการต่อสู้แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือเรื่องรถบรรทุกขนาดใหญ่ในพื้นที่พยาตองซูที่หาค่อนข้างยากสินค้าที่นำเข้าส่วนใหญ่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าอุปกรณ์ด้านการประมงเช่นอวนเม็ดพลาสติกที่ใช้ในอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์อาหารเสริมโซดาเบียร์เครื่องดื่มชูกำลังซึ่งปลายทางสินค้าส่วนใหญ่จะกระจายไปในเมืองสำคัญสำคัญทางตอนใต้ของเมียนมาซึ่งเมืองมูโด่งมะละแหม่งเป็นต้นจากการสังเกตการณ์ของผู้สื่อข่าวชาวบ้านคนไทยที่อยู่บริเวณด่านเจดีย์สามองค์ฝั่งประเทศไทยและอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมายังดำเนินชีวิตอย่างปกติซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันยังไม่มีเหตุการณ์ความไม่สงบหรือการสู้รบทั้งสิ้นนายสมบัติศิริวัฒน์หัวหน้าฝ่ายบริการศุลกากรที่หนึ่งส่วนบริการศุลกากรด่านศุลกากรสังขละบุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงเดือนมีนาคมพบว่ามูลค่าการส่งออกสินค้าจากไทยไปเมียนมาผ่านช่องทางด่านเจดีย์สามองค์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดือนมกราคมมูลค่าการส่งออกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าล้านห้าแสนเก้าห หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท เดือนกุมภาพันธ์เพิ่มเป็น สองร้อยหกสิบเจ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เดือนมีนาคมเพิ่มเป็น สามร้อยเจ็ดสิบหกล้านเจ็ดแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ทั้งนี้สืบเนื่องจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่เมืองเมียวดีประเทศเมียนมา ฝั่งตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งส่งผลดีต่อสภาพเศรษฐกิจในพื้นที่ของทั้งสองประเทศ ทั้งนี้ด่านเจดีย์สามองค์เป็นช่องทางการค้าที่มีศักยภาพ เนื่องจากได้เปรียบระยะทางจากกรุงเทพมหานครมานี่เพียง สามร้อย กว่ากิโลเมตร ประกอบกับโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองสายบางใหญ่บางบัวทองมอเตอร์เวย์ที่สามารถช่วยลดระยะเวลาในการขนส่งช่วยผู้ประกอบการสามารถลดต้นทุนและระยะเวลาในการขนส่งสินค้า ขณะที่พื้นที่เมืองพญาตองซูไม่มีการสู้รบ ทำให้มีแรงจูงใจที่ดีให้ผู้ประกอบการทั้งสองประเทศหันมานำเข้าส่งออกสินค้าทางนี้ หากได้รับการพัฒนาเส้นทางจากทองผาภูมิด่านเจดีย์สามองค์ ซึ่งมีระยะทางเพียง เจ็ดสิบ กิโลเมตรเศษ เชื่อว่าด่านเจดีย์สามองค์จะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าในภูมิภาคตะวันตกของประเทศไทยได้ไม่ยากขณะที่บรรยากาศชายแดนบริเวณเมืองพญาตองซูพบว่าประชาชนยังคงใช้ชีวิตตามปกติ ขณะที่มีการเปลี่ยนกำลังเจ้าหน้าที่ตม.ศุลกากรจากกองกำลัง บี จี เอฟ ของพันโทเลวินที่ปรึกษากองกำลัง บี จี เอฟ และ เค พี เอฟ กองพันที่ หนึ่งศูนย์สองสาม มาเป็นกองกำลัง ดี เค บี เอ กองพันที่ เก้าศูนย์สาม บก.ใกล้ทูของ พันโทเอวัน หลังเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมากองกำลัง เค เอ็น แอล เอ พลนหกกลุ่ม เค เอ็น ยู นำโดยร้อยโทชนิลาได้มีการสนธิกับกำลัง ดี เค บี เอ กองกำลังพื้นที่ เก้าศูนย์สาม บก.ใกล้ทูของ พันโทเอวันได้นำกำลังไปกว่า ห้าสิบ นายบุกเข้าไปจับตัวพันโทเลวินตำแหน่งที่ปรึกษากองกำลัง บี จี เอฟ และ เค พี เอฟ กองพันที่ หนึ่งศูนย์สองสาม จำนวน สิบสี่ นาย เรียกไปเพื่อปรับทัศนคติต้องการให้กองกำลัง บี จี เอฟ และ เค พี เอฟ กลับมาอยู่ฝ่ายเดียวกันและไม่ค่อยไว้วางใจกับกองกำลังกลุ่มนี้